ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ พี่เมย์สาธิตวิธีการเก็บคอเสื้อ เราจะใช้โซ่นะคะในการดึงคอเสื้อขึ้นมา โดยที่แถวแรกอะค่ะจะเป็นโซ่5ซิงเกิลแล้วก็มีปุ่ม แถวที่2เป็นโซ่4ซิงเกิลแล้วก็มีปุ่ม แถวที่3ถ้าเราต้องการให้กระชับเราเปลี่ยนเป็นโซ่3นะคะ แต่พี่เมย์ปรับเป็นโซ่4แถวที่3ถักโซ่4วนรอบ แล้วจบงานโดยการถักซิงเกิลแล้วก็ปุ่มค่ะ เราจะได้คอเสื้อออกมากระชับแบบนี้ ไม่ยืดนะคะ ดูรายละเอียดวิธีถักด้านในได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์ต่อดอกสี่เหลี่ยม รหัสคลิปคือ MF141 EP นี้เป็น EP 9 เราจะมาเก็บริมคอเสื้อ ก่อนที่เราจะเก็บริมคอเสื้อนะคะ ให้เราลองใส่ดูก่อน แล้วเราจะเห็นขนาดที่เราต้องการเก็บขึ้นมา คอเสื้อด้านหลังมันจะสูงกว่าคอเสื้อด้านหน้านะคะ แล้วก็ลองขึ้นหุ่นดูเพื่อให้รู้ว่าขนาดดอกที่เราต่อเนี่ยได้ตามที่ต้องการไหม ตรงนี้ยังไม่ได้รีดนะคะ ตัวเสื้อจะได้ประมาณนี้ แล้วก็แขนเสื้อ เรามาดูวิธีถักเก็บคอเสื้อค่ะ ตรงนี้เป็นคอเสื้อก่อนที่เราจะเก็บนะคะ อันนี้คอด้านหน้า นี่คอด้านหลัง เราต่อไหมเข้าไป แถวแรกเราจะใช้โซ่ แล้วก็ single crochet นะคะ ในการดึงลายเข้ามา พอต่อไหมเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ เราถักซิงเกิล แล้วถักปุ่มข้างบนซิงเกิลตัวนี้ โซ่3แทงทะแยง ดึงผ่าน พอได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ถักโซ่5ช่วงจังหวะการลงตรงนี้ อย่าให้ไกลเกินไป แล้วอย่าให้ใกล้เกินไปนะคะ เรากะ นี่ค่ะ แถวแรกจะเป็นโซ่5นะ พอเราถักซิงเกิลเสร็จแล้ว ให้เราถักโซ่3แล้วทำปุ่มด้านบนได้เลย แล้วก็เป็นโซ่5ตรงนี้เรากะเองนะคะ ซิงเกิล แล้วเราก็ถักโซ่5โซ่3ทำปุ่ม จุดที่เราเริ่มตรงนี้ หา marker 1ตัวใส่ไว้เป็นสัญลักษณ์ เดี๋ยวตอนถักวนกลับมามันจะมาปิดงานตรงนี้ค่ะ แถวที่1ใช้โซ่5นะ โซ่5ซิงเกิล ทำปุ่ม ถักด้วยลายนี้วนรอบ เราถักวนมาจนมาถึงตรงลายสุดท้ายนะคะ พอซิงเกิลเสร็จแล้วโซ่สามแทงทะแยง ดึงผ่าน ตรงนี้มันเป็นโซ่ห้าเวลาเราจบนะ ก็จะเป็นโซ่สอง แล้วตรงที่จุดเริ่มต้น เราแทงแล้วเราดึงเป็น double crochet ขึ้นมา แถวต่อไปมันจะขึ้นตรงนี้นะคะ เราก็ถักซิงเกิล พอถักซิงเกิลเสร็จแล้วก็ แถวแรกมันเป็นโซ่ห้าแถวที่สองจะเป็นโซ่สี่ แต่ว่าเราทำปุ่มก่อนนะ ปุ่มจะเป็นโซ่สาม แทงทะแยงดึง ผ่าน โซ่สี่ค่ะ โซ่สี่ซิงเกิลตรงกลาง พอซิงเกิลตรงกลางเสร็จแล้ว โซ่สาม โซ่สามแทงทะแยง ทำปุ่มนะคะ โซ่สี่หนึ่งสองสาม สี่ ซิงเกิล โซ่สาม โซ่สี่ โซ่สามแทงทะแยง ดึง ผ่าน โซ่สี่ค่ะ ซิงเกิล แถวที่สองนะคะ ตอนที่จบงานนะ หลังจากที่ทำปุ่มเสร็จแล้ว เราถักโซ่สอง จบตรงนี้นะ โซ่สองแทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น ห่วงมันจะถูกดึงขึ้นมาสามห่วง แล้วเรารวบพร้อมกัน แถวสุดท้ายค่ะ เวลาปิดงานนะ โซ่สองตัวนี้ดึงเป็นตัว T นะคะ ซิงเกิล พอซิงเกิลเสร็จแล้วแถวนี้ไม่ต้องทำปุ่ม เราใช้โซ่สาม ซิงเกิล วนรอบ เป็นแถวรองสุดท้าย โซ่สามซิงเกิลค่ะ แล้วแถวต่อไปเราจะมาจบงาน ถ้าเราต้องการดึงให้คอเสื้อมันเข้ามากกว่านี้นะคะ ข้างบนเป็นโซ่3แต่ถ้าต้องการให้มันสบายๆเป็นโซ่4ค่ะ พี่เมย์ปรับใหม่เป็นโซ่4เวลาจบนะเป็นโซ่4แล้วแทงลงไปตรงซิงเกิล จบแถวสุดท้ายนะคะ เราจะถัก single crochet ลงไปในช่องที่เป็นโซ่4ถักซิงเกิลไป3ตัว ทำปุ่มนะคะ บนตัวที่3แล้วถักอีก2ตัวลงไปในช่องโซ่ เป็นการเก็บงานแถวสุดท้าย แล้วข้ามช่องมา ซิงเกิลตัวที่1ซิงเกิลตัวที่2ซิงเกิลตัวที่3โซ่3แทงทะแยงค่ะ ดึง ดันยาว ดึงออกมา แล้วซิงเกิลอีก2ตัว ตัวปุ่มตัวนี้มันจะอยู่ด้านบนของตัวที่3ซิงเกิลตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3โซ่3แทงทะแยง ดึงผ่าน ซิงเกิล ช่องสุดท้ายนะคะ ซิงเกิล3ตัว พอตัวที่3เสร็จแล้วเราก็ถักโซ่3ถักปุ่มด้านบน ซิงเกิล2ตัว แล้วเราก็จะจบงาน ตอนที่จบงานนะ เอาหัวเข็มแทงลงไปตรงที่เป็น จุดเริ่มต้น แทงดึง ผ่านออกมา แล้วเราก็ตัดไหม หลังจากนั้นก็จะใช้เข็มปัก cross stitch นะคะ เพื่อเชื่อมต่อลาย ดึงตัวนี้ออก ใช้เข็มปัก cross stitch ค่ะ เช็คงานให้หมดนะ ตรงไหนที่มี เศษไหมค่ะ จุดนี้มันยังไม่ต่อ วิธีให้มันต่อก็เอาหัวเข็มตัวเนี้ย แทงลงไปในช่องโซ่ แล้วดึง ตัวลายมันจะเชื่อมต่อแล้วก็หายไปแบบนี้ เวลาเก็บซ่อนนะคะ เราก็แทงหัวเข็มไปตามลายก่อน พอแทงขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วเราก็ล็อก เอานิ้วโป้งกดไว้นะคะ พอล็อกเสร็จแล้ว แทงไปตามลายค่ะ เพื่อเก็บเศษ การซ่อนเศษจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย ให้เรามั่นใจว่าเราไม่มีการแก้ไขแล้วนะคะ พอซ่อนเสร็จแล้วเราก็จะมองไม่เห็นละ นี่ค่ะ พอเราล็อกเสร็จแล้ว เราก็ตัด จะได้ลายริมออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ มันจะดึงคอเสื้อให้เข้ามา ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตาม ลำดับการถักทั้งหมด พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ที่เว็บไซต์นะคะ ลิงก์ของเว็บก็จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ถ้าคุณดูคลิปนี้นะผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา คลิปนี้นะคะจะเป็น EP รองสุดท้าย EP ต่อไปพี่เมย์ก็จะเอาเสื้อตัวนี้ไปรีดนะคะ แล้วก็ขึ้นหุ่นให้ชม เวลาเรารีดไหมที่เราใช้ถักอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็น cotton หรือเป็น summer ก็ช่างนะคะ ลายตรงนี้ถ้าด้านโชว์งานมันจะเป็นลายนูนแบบนี้ เวลารีดไม่แนะนำให้รีดด้านหน้า รีดเฉพาะด้านใน รีดยืดลายออกมาให้หมดแล้วเราจะเห็นลายชัดนะคะ EP ต่อไปมาดูเสื้อตัวนี้หลังจากที่รีดแล้วแล้วขึ้นหุ่นให้ชมค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ